ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับถนนมิตรภาพ ช่วงที่ตัดผ่านดงพญาไฟ ดงพญาเย็น สมัยก่อนโน้น ว่ากันว่าผีดุสุดๆ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ ตรงนั้นไหม เสียงคนงานก่อสร้างถามเพื่อนร่วมงาน เห็นแต่ความมืดแล้วก็ยุงห่าฝนเนี่ยละว้ย อีกคนตอบกลับมาอย่างหัวเสีย แต่เรื่องเล่ามันไม่ใช่แค่ยุง คนงานล้มตายเป็นเบือ ทั้งไข้ป่า อุบัติเหตุ สัตว์ร้ายก็เยอะแยะ บางคนสาบานว่าเห็นคบเพลิงลอยวูบวาบในความมืด ทั้งๆ ที่ไม่มีใครจุด นั่นมันอะไรน่ะ เสียงตะโกนดังลั่นคืนหนึ่ง ตามด้วยเสียงปืน เช้ามาพบเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ นอนตาเหลือกอยู่กลางป่า ไม่มีใครรู้ว่าเขาเจออะไรเข้า เรื่องผีคบเพลิง วิญญาณคนหาบเสบียงที่ยังคงเดินวนเวียนอยู่บนถนนสายนั้น ก็เลยเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ถนนที่สร้างจากหยาดเหงื่อและชีวิตของคนนับไม่ถ้วน ดงพญาไฟ ดงพญาเย็น มันไม่เคยเย็นอย่างที่ชื่อบอกไว้เลย